ค่ะ เดี๋ยวมาชมธรรมชาติในบ้านครูทัตค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นต้นไม้นะคะ นี่ก็คือต้นจิกค่ะ ต้นจิกหรือต้นกระโดนน้ำนะคะ เห็นไหมคะกำลัง อ่ามีใบอ่อนๆค่ะ อ่าแล้วก็มีนกบินไปมานะ เดี๋ยวจะมาดูพามาดูอะไรดีๆค่ะ นี่ค่ะ ต้นไม้เยอะเลยนะคะ นกก็มีความสุข คนก็มีความสุข เดี๋ยวจะพามาดู อะไรคะ อยู่ในพื้นที่ตรงนี้ ค่ะ นี่ครูทัตจะพามาแอบดูนะคะ มาแอบดูเจ้านกปลอดนะคะ นี่เห็นต้นโมกอยู่ข้างหน้าไหมคะ ที่กระถางสองใบนั่นแหละ แล้วก็ต้นโมกนะคะ อ่า สูงจากพื้นประมาณหนึ่งเมตรค่ะ เราไปดูที่ต้นโมกว่ามีอะไรอยู่ในต้นโมก เดี๋ยวมาดูกันนะคะ มองเห็นหรือเปล่าเอ่ย นี่ค่ะ เจ้านกปลอดค่ะ <laughs> เจ้านกปลอดเขามาทำรังอยู่ข้างในต้นโมกนี่ค่ะ ใกล้ๆสูงประมาณหนึ่งเมตร และตอนนี้ อ่า ตัวแม่เขาคงจะฟักไข่ค่ะนี่ เฉยเลยค่ะ ครูทัตห่างอยู่ประมาณ อ่า ห้าสิบเซน แล้วก็กล้องตั้งอยู่ประมาณสองคืบค่ะ เขาก็เฉยนะคะนี่ เฉยเลย <laughs> กำลังกกไข่ค่ะ แต่ไม่รู้ว่าไข่เขากี่ กี่ใบนะคะ กี่ฟอง เดี๋ยวเรามาดูฝั่งทางนี้อีกค่ะ ค่ะ มาดูฝั่งทางนี้อีก นี่ค่ะ มองเห็นไหมคะ นี่ค่ะ เห็นหน้าเขาไหมคะ ขาวๆดำๆนั่นแหละค่ะ กำลังกกไข่นี่คือทัดส่องกล้องอยู่ประมาณ อ่า สองคืบค่ะ หนูก็เฉยเลยค่ะ หนูไม่สนใจค่ะ หนูกำลังกกไข่ ก็คงจะเป็นสัญชาตญาณของนกอะค่ะนะคะ เขาจะสัมผัสความรู้สึกกับมนุษย์ได้ว่าใครเป็นพิษเป็นภัยกับเขานะคะ เขาก็เรา อ่า มีความเมตตาเขาอยู่แล้วค่ะ ไม่เคยทำร้าย ไม่เคยคิดจะทำลายเขาเลยนะคะ ก็ทำให้เขาไว้วางใจเรานะคะ มา อ่า ทำรังอยู่ใกล้ๆกับเรานะคะ โดยที่ไม่กลัวเลยนะคะ นี่ก็เป็นธรรมชาติที่น่าที่น่ารักน่ารักนะคะ ของที่บ้านครูทัตเองนะคะ ก็อยากให้ได้เห็นความน่ารักของเจ้านกปลอดค่ะ นกปลอดนะคะ ทำรังอยู่ใกล้บ้าน ในบ้าน แล้วก็ใกล้กับคนด้วยเดินไปเดินมาค่ะ คนไปมาเยอะแยะนะคะ ไม่สนใจค่ะ หนูไม่สนค่ะ ค่ะก็ข้างนอกตรงต้นโมกข้างบ้านค่ะ เห็นไหมคะ อืม ดอกเต็มเลยค่ะ ก็จะมีเจ้านกกระจิบนะคะ ไป ไปกินน้ำหวานจากดอกโมกที่กำลังบานอยู่นะคะ ได้ยินเสียงร้องรอบบ้านเลยค่ะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้มาให้ชมความน่ารักของเจ้านกปลอดค่ะ มาแอบทำรังอยู่ที่หน้าบ้านครูทัตค่ะ แล้วก็เชื่องมากๆนะคะ ไม่กลัวเลย ไม่กลัวเลยค่ะ อ่า ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ